เคียวเหล็กแมงกานีสเดี๋ยวผมจะไปรีวิวการใช้งานจริงให้ดูนะครับ ตัวนี้จะคมขนาดไหน ไปดูกันเลยครับผม ครับมาดูนะครับตัวนี้นะครับใหญ่ๆนะครับเคียวเหล็กแมงกานีสเราสามารถฟันได้นะครับดูเลยนะครับตัวนี้ ทีเดียวขาดนะครับดู ครับ คมจริงนะครับไม้ใหญ่ๆก็ตัดได้นะครับ ไม่ได้แต่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้คมจริงๆครับเดี๋ยวไปดูอีกทีครับ ดูนะครับเหล็กเรา นี่ครับคม